พีทีทำแต่เรื่องสดใหม่
วันนี้มาพบกับดีลดีๆ กับ พี ที Max Card นะคะ อิงพามาที่ร้านชาก้าซอยอารีหกค่ะ กับอาหารที่หลากหลายสไตล์เม็กซิกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้อีกจะพามาทานอะไรค่ะ ดีลดีๆวันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้ามีคะแนนจากการ์ดนะคะ ใช้ ห้าสิบ คะแนนก็เป็นส่วนลดได้เช่นกันค่ะ กับอาหารที่หลากหลายวันนี้นะคะ น้องบีจากชาก้าจะมาบอกเลยว่าทำไมต้องเป็นอาหารเม็กซิกัน
อาหารจะเป็นอเมริกันเม็กซิกันนะครับ แล้วก็มีอาหารไทยฟิวชั่นด้วย รสชาติจะเป็นรสชาติติดปากอาหารคนไทยครับ ไม่ได้เป็น original เม็กซิกันหรืออเมริกัน original นะครับ มีหลากหลายครับ สเต็ก บาร์บีคิว นาโชหรือแม้กระทั่งหมูปลาร้าพาสต้าก็มีครับ ร้านเปิดห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่งทุกวันนะครับ ศุกร์เสาร์ก็จะมีดนตรีสดและมีดีเจเล่น เรียนเชิญทุกท่านได้ครับ
เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ Shaka Grill and Bar ถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสนะคะ จบรายการเย็นวันนี้นะคะ รีบมาที่ร้าน เพียงแค่คุณถือบัตรนี้มานะคะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะน้องบี
สิบครับ ค่าอาหาร
โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมาสามารถเอามาทำเป็นเครื่องดื่มได้อีกด้วยเนาะลดแล้วมาเราดื่มหาเครื่องดื่มอร่อยๆเลยร้านนี้ได้ ได้มีหลายแบบเลยทีเดียวค่ะ